สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เกษตรอีสานบ้านเฮามาและจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง สระ ที่ เอารถมาเกตเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศแบบฝนตกรินบ้านเฮาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คนไทยก็หนาวอยู่เด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง อันนี้เป็น เป็นบ่อ เป็นที่ของเจ้าของเองค่ะ ให้รถเข้ามาเกตแต่ช่วงเดือนเมษาพู้นค่ะ เอาปลาปลานิลกับปลาตะเพียนมาลงค่ะ ประมาณ สามพันโตนี่แหละค่ะ คิดว่าอยากได้แบบเป็นโคกหนองนานะคะ ก็เลยแบบดัดแปลงเองค่ะ ทุนน้อยค่ะ อันนี้ก็ต้น แคเนาะค่ะเนาะ เอามาลงปลูกไว้ อันนี้ต้นบักพร้าวค่ะ เอามาลงไว้นำคูสา บรรยากาศฝนตก ฝนตกริน เมื่อคืนฝนตกอยู่เบิดคืนค่ะ ตอนเช้าก็เลยมา มาเบิ่ง ว่าน้ำท่วมประมาณใด แห้งแห้ง อ๋อ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกข่าค่ะ ปลูกข่า น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม ก็จะเป็นกระท่อม พอได้หลบฝนหลบแดด อ๋อ ตรงริมตรงนี้ก็ปลูกข่าเบิดค่ะนี่ ตรง ทางขึ้น คิดว่าต่อต่อไปก็ถ้ามีทุน ก็จะมาปลูกกระต๊อบน้อยไว้แถวนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศดีแรงพี่น้อง อันนี้ก็ต้น อันนี้หญ้าเด้อค่ะนี่ หญ้า หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ปลูกนำคูสา หอยเชอรี่ก็มีเด้อค่ะนี่ พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ ปลา โอ้ น้ำท่วมโคกหนองนาข้อยล่ะค่ะ นี่เอา อันนี้ขุดคลองนะคะเนี่ย ขุดคลองใส่ไก่ พ่อบ้านขุดเองนะคะนี่ <laughs> บ่ได้ใส่แมคโครนะคะ อันนี้ผักตบมาลงไว้ อันนั้นก็สายบัว สายบัวแดงค่ะ ข้ามได้บ่น้อบัดน้อน้ำคือหลายแท้น้อ นี่ค่ะ ต้น ต้นมะพร้าว โอ้ ปลูกไผ่ค่ะ แถว แถวข้างล่างนี่จะปลูกไผ่ค่ะ ปลูกไผ่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะนี่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกอยู่ประมาณ สองแถวเนี่ยค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าต้น โอ้ย น้ำคือท่วมสวนข่อยคักแท้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขออภัย จะได้เก็บดอกบักอือแล้วค่ะนี่ วันนี้เมนู สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะ อันนั้นจะ ต้นหมาก ต้นหมาก น้ำคู่สานี่ก็จะปลูก มันเทศญี่ปุ่นนะคะเนี่ย เอาแหนแดงมาลงน้ำค่ะเนี่ยกำลังจะ นะคะ อันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยปลูกไว้ สามเดือนค่ะ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะคะเนี่ย กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย อันนี้ก็บักพร้าวค่ะ ต้นมะพร้าว มะพร้าวนะคะ สวยมาก บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าดีแฮงค่ะ แถวนี้ก็จะเป็น ปลูกบักฮุ่งค่ะ แถวแถวนี้ปลูกบักฮุ่ง มะละกอค่ะ มะละกอ โอ้ย ตก นี่ค่ะ ต้นบักฮุ่งกำลังงามเลย ต้นบักหุ่งกำลังงาม ที่น้ำสิท่วมตายก็บ่จัก แถวนี้ก็จะเป็นมะเขือเนาะค่ะ อันนี้ปลูกมะเขือค่ะ เดี๋ยวตกแล้งแล้วจะ จะต้องขุดคลองเข้ามาแถวนี้ค่ะ จะได้ปล่อยน้ำเข้า สองแถว สองแถวนี้เป็นบัก บัก บักเขือพวงจ้ะ บักแข้ง แข้ง บักแข้ง กำลังงาม สวนนี้บ่ได้ใส่สารเคมีเด้อค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ ใส่แต่ขี้จิ้งหรีดแล้วก็ขี้ไก่ ขี้ไก่แกบจ้ะ มาลง ไม่ใช้สารเคมีทุกอย่างนะคะ ปุ๋ยก็ยังบ่ได้ใส่เลยค่ะ อันนี้บักพริกจ้ะ บักพริก เหลืองพัทลุงค่ะนี่ ปลูกพริกเหลืองพัทลุง ข้างบนน่ะก็จะเป็นสวนไผ่กิมซุ่งนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปถ่ายให้เบิ่งอีก อันนี้ก็จะเป็นพริกเขือค่ะ พริกเขือ พริกเขือแบบ เขือแถวบ้านเนาะ แถวนี้ก็จะลงผักชะอมค่ะ ผัก ผักขา ผักชะอม โอ้ ฝนตกน้ำท่วมเป็นคลองเลย ชะอมข้อยจะรอดบ่น้อนี่ ลงไว้ค่ะ ชะอมนะคะ รอดอยู่จ้ะ บรรยากาศได้แรง พี่น้อง เปียก หนาวนำค่ะ หนาวหนาวหนาว ตอนนี้ขุดคลองยังบ่ทัน ยังบ่ทันแล้วนะคะเนี่ย ฝนตกก่อนค่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นสระ สระปลาค่ะ บ่ได้เอารถจกๆเด้อค่ะเนี่ย เอารถไถส้นเอา หนึ่งไร่ค่ะเนี่ย หนึ่ง หนึ่งไร่นะคะ ที่เราขุดบ่อเนี่ย ต้นบักพร้าวมาปลูกก็ใหญ่พอดีเลย โอ้ ลมแรงพี่น้อง แรงมากเลย แรงมากค่ะ เท่านี้กันเด้อค่ะพี่น้อง ว่า อย่าลืมกดทะกดติดตาม จะได้ กดติดตาม กดกระดิ่ง เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ